และเกมของเราในวันนี้ครับ มีชื่อว่า เปรี้ยวไหมจ๊ะน้อง ซึ่งเกมคือแค่เกมนี้ก็เปรี้ยวเลยนะครับ คือวันนี้ครับเราจะมีขนมครับแบบแรนดอมครับ ซึ่งแต่ละอย่างผมจะไม่บอกหรอกครับว่ามันเปรี้ยวแค่ไหนนะครับ ซึ่งแต่ละคนนี่ไม่รู้ว่าเคยกินมาบ้างหรือเปล่าพวกนี้ คือเราจะให้แต่ละคนนะครับ กินเนี่ยนะครับ แล้วก็พยายามทำหน้าให้เป็นปกติที่สุดนะครับ เพื่อฝึกความอดทน มาดูกันว่าสาวๆ SPIZE School คนไหนนะครับ จะมีความอดทนอดกลั้นถึกทนมากกว่ากันนะครับ สู่การเป็นหนึ่งในสุดยอด เจ็ด member หลัก เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเนี่ยจับคู่กันก่อนนะครับอามุกเมลอยากคู่กับใครคะ
พี่มีนค่ะ
เพราะ
เพราะว่าเป็นแม่คนที่สองในนี้เลยค่ะ
อืม เป็นแม่คนที่สองเลยใช่ไหม
เป็นเป็นที่ปรึกษาของน้องๆค่ะ
อืม โอเคครับ งั้นบีบิวกับกระแตก็ต้องคู่กันนะครับ
คู่กันใช่ค่ะ
หรืออยากคู่กับครูไหม
ก็ก็ดีนะคะ
ดีไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ กลับไปคุยกับแต่ดีกว่าค่ะ
อืมถ้าเปลี่ยนใจบอกครูได้นะ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวครูเนี่ยให้บีบิวกับกระแตเนี่ยเริ่มก่อนแล้วกันนะ
ได
โอ้เคไหมโอเคครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้มีนกับมุกเมลไปพักก่อนครับ โอเคครับ เอาละครับ และตรงหน้าของเราครับคือขนมที่สุดแห่งความเปรี้ยวนะครับ ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน เดี๋ยวครูเลือกให้นะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับเลเวลแรกครับ คืออันนี้ฮะ อ่ะหยิบไปคนละเม็ดก่อนเลย เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวกินพร้อมกันนะครับ แล้วพอกินเสร็จ ก็พยายามทำหน้าปกติแล้วก็มองกล้องครับ นี่เป็นการฝึกโฆษณาไปด้วยในตัวนะเนี่ย เป็นการฝึกถ่ายช็อตโฆษณาอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
โอเค พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
คือไม่ใช่อะไรนะแข็งมันแข็งมากค่ะ
นี่ห่วงกระแตคนเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดฟันแน่นอนอันเนี้ยบอกเลยไหนครูลองหน่อยครูก็หิวเลยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยไปนะแล้วไปต่อต่อไปก่อนดีไหมพร้อมยังพร้อมไหมคะอืม
มันปิดเขาอะ
อะไรนะ มันติดเหรอ ก็เก็บไว้กินที่บ้านต่อ
มันเอาไม่ออกอะ
ไหนไหนให้กล้องดูหน่อยได้ไหมขอให้กล้องดูหน่อยอืมอุ้ยอุ้ย
ฟันขาวเนอะ
ฟันขาวดี ดีเลยดีเลยโอเคนึกว่านึกว่าเราจะผ่านกันไม่ได้ครับด่านแรกโอเคอันต่อไปครับสีเขียวหรือสีแดงดีอะต้องสีแดงก่อนแล้วกันสีแดงมันดูน่าจะซอฟต์กว่าอ่ะหยิบไปคนละอันครับอ่ะโอเคกินพร้อมครูเลยนะครูก็กินด้วยแล้วกันครูว่าอยากรู้ว่าเป็นไง
ผู้หิวเหรอคะ
ครูชอบของหวานเอายังครูไม่ไหวแล้วนะสามสองหนึ่งฮะอืม โหผ่านมาสองอันแล้วเป็นไงเปรี้ยวบ้างไหมคะ
ยัง
อืมอยู่
เบเบเนาะ
ไม่เปรี้ยวเลยสองเนี่ยเอาเอาตามตรงเลยนะผมรู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวเลยสักอันหนึ่งอันนี้อันที่สามนะครับเป็นเยลลี่เหมือนกันแต่เป็นสีเขียวมาดูว่าจะเปรี้ยวขนาดไหนนะครับสามสองหนึ่งอืม เอาจริงนะเดี๋ยวทีมต่อไปลืมสามอันนี้ไปเลยทีมต่อไปไม่เอาแล้วสามเนี้ยไม่เปรี้ยวเลย เก็บไว้ครูกินดีกว่าเปลือง อ่ะอันสุดท้ายครับอันนี้คือของจริงมันคือหินสีขาวซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันแต่เขาบอกว่าว่าน่าจะเปรี้ยวเอาเลยคนละเม็ดอ่ะลูกอืม สามพร้อมไหมสามสองหนึ่งอืม อืม ไม่ต้องเศร้าลูก ชีวิตคนเรามันก็มีมรสุมผ่านเข้ามาในชีวิต ครูก็เจ็บไม่แพ้เธอ แต่ครูก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ เชื่อไหมครูล้มมาไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะแต่ครูก็ลุกขึ้นมาตลอดน้ำตาของหนูที่หลั่งมาในวันนี้เนี่ย จะเป็นแรงผลักดัน ให้หนูได้สู้ต่อไป ในภายภาคหน้า
มันอร่อยมากเลยอะ
<laughs> ก็เอาอีกเม็ดที่ลูก ครูเข้าใจ
เกรงใจอะ
ครูเข้าใจ
หนูเกรงใจค่ะ
อืมไม่ต้องเกรงใจลูกครูรู้ว่า ชีวิตคนเราอ่ะ มันไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้หรอก ครูก็ตื้นตันใจเหลือเกิน อ่ะไปแล้วหนึ่งคนสับตามเทคนิคก็ต้องบอกว่าแตกหนึ่งนะฮะมันมันไม่เปรี้ยวอ่ะมันเค็มอ่ะเหมือนกินเกลือเข้าไปช้อนหนึ่งอ่ะ
แสบคอหมดเลย
ไม่ร้องเลยลูกไม่ร้องเนาะ นะ
มันไม่เปรี้ยวค่ะเมื่อกี้ มันเค็ม
ครูขอโทษนะครูหยิบผิดถุงครูนี่ตุ๋ยทั้งแก้วแล้วนะ ครูไม่กล้าผลักมันมาตรงลิ้น ถ้าครูออกมาตรงลิ้นครูไม่สามารถทำหน้าที่ครูต่อได้แล้วในวันนี้ เอาเป็นว่านะครับอุ้ยหนูกระแต
The Winner ค่ะ
ลูกกินหมดเลยเหรอลูก เดี๋ยวพอลูกกินเสร็จลูกไปตรวจไตต่อด้วยนะ แล้วลูกนะจบไปแล้วกันคู่นี้นะครับก็สนุกสนานเนาะ ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปิติโอเคยังไงก็ขอบคุณทั้งสองคนมากมาทีมต่อไปมาครับอืม มาถึงคู่ต่อไปกันแล้วครับก็คือมินินกับมุกแมว
ครูอมอะไรอะคะ
ครูตุยอยู่ครูคือครูไม่สามารถที่จะเอามันออกไปได้จริงๆคือครู
โดนใครต่อยมาคะ
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยพระเอกของเราเลยทางนี้เมื่อกี้อ่ะเปลี่ยนเพราะไอ้พวกเยลลี่พวกนั้นอ่ะมันแบบระดับ basic อ่ะแบบเด็กเขากินกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็น เขาเรียกมะขามอะไรอ่ะ มะขามสามรสเหรอ
ไม่รู้หนูก็ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ
มะขามเกลือเหรอ
ฮะ อันเนี้ยคือเป็นเลเวลสุดโหดแต่เนี้ยอันเนี้ยเป็นบอสแต่เนี้ย เป็นเลเวลเริ่มแรก entry level อ่ะเอาก่อนเลยครับคนละอันถือไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งกินนะอันนี้เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ชิ้นเล็กไปไหมเนี่ยได้อยู่อ่ะลองเลยแล้วกัน
อย่างแรกนะเราต้องดมก่อน
อืม
ใช่
พอเราดมเสร็จเราก็เลีย
อืม
พอเลียเสร็จแล้วเราค่อยกิน
ไหนครูดูไม่ทันขอดูใหม่ได้ไหม
อืม
เออ
กินนะหนึ่งสองสาม สบายค่ะ แล้วไม่ครูไม่กินเหรอ
ครูยังจัดการอันเก่าไม่หมดเลย
ไม่ได้ค่ะยังไงครูก็ต้องกิน
อืม
อืม หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วเหมือนกัน
อืม
ครูไม่เทพเลยอะ
อืม
สู้เด็กก็ไม่ได้ครูง่วงหรือเปล่าคะทำไมตามันแบบ
หรือว่าอันเก่ามันแบบมันมาปนด้วย
มันปนด้วย ครูแยกเป็นสองฝั่งยากนะเนี่ยกว่าครูจะเคี้ยวได้เพื่อไม่ให้ฝั่งนี้มันเข้ามาฝั่งนี้
ความรู้สึกของครูเป็นยังไงคะ
อืม ดีดีอันนี้เผ็ดดีชอบ
แสดงว่าไม่เปรี้ยว
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะเอาไว้คนละเม็ด อันนี้แหละของจริงพวกเธอทั้งสองคนจะเลิกพูดมากทีแล้วก็สบประมาทครู
ครูด้วยค่ะ
ครูก็ต้องกินอีกเม็ดหนึ่งด้วยค่ะ
เดี๋ยวครูไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ลาส่วน
เม็ดเนี้ยคือถ้าใครชนะกิน
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ครูต้องกินสิครูเป็นครูใหญ่เพราะฉะนั้น
ทำไมอ่ะ
เราเราทำไมคลาสเมื่อกี้ครูยังแบบว่ากินกับนักเรียนเลยทำไม
ครูจะต้องแบบ
ก็ครูกินไปแล้วเนี่ยครูยังไม่ได้เอาครูยังกินไม่หมดเลยเนี่ยอันเนี้ย
ครูต้องสาธิตให้พวกเราดูด้วย
ใช่
ครูกินก็ได้แต่ถ้าครูโซเดียมเกินขึ้นมาพาครูส่งโรงพยาบาลด้วย ให้ตังค์ครูด้วย
ต้องต้องทำตาม step พวกหนูนะอย่างแรกคือดม
อืมดม
ดมก่อน อย่างสองคือเลีย
เลียเลียค่ะ
เลีย เลียเลยค่ะ
อืม เลีย
เลีย
อ่ะเลียดิ
เลียเลย
อืม
เบาไปค่ะ
งั้นโอเค
ครูต้องแบบ
เบาไป
อ่า
อืม
พอไหม
ไปค่ะสามสองหนึ่ง
อ่ะ
มันมีแต่เม็ดอะค่ะ <laughs> หรือได้แต่เม็ดอะ
กัดสิลูก เป็นไงลูก
หนูว่าหนูอยากได้น้ำค่ะ
รู้ไหมว่า
ไม่ได้
มัน
แล้วเธอมาบอกให้ครูกินแล้วเธอก็จะจากครูไปเนี่ยนะ
มันขมขมอะ
ใช่มันขม แล้วก็เค็ม
คิดว่าครูจะยอมเหรอ ทำไมครูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยโอเคครับวันนี้ก็จบไปก็
กลืนก่อนไหมคะ
กลืนไม่ได้แล้วตอนนี้
ผู้ใหญ่เป็นอะไรคะทำไมพูดไม่ค่อยชัดเลย
อืมแบบตอนเช้ายังดีๆอยู่เลย
อืม
ใช่ไปโดนใครต่อยวะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้บวมข้างเดียวมันบวมสองข้าง
อืม อืมครูไม่รู้จะพูดอะไรครูอื้ออย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> อีกสองคนมาลูกมา เอาละครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ผ่าน บททดสอบ สุดโหดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ครูได้รู้เลยว่า ใครคือผู้ชนะตัวจริง ก็คงต้องเป็นคนนี้แหละฮะ กระแต
ใช่ค่ะ
คือเธอกินหมดเลยอ่ะทั้งเม็ดทุกอย่างคือถ้าเม็ดกินเข้าไปได้เธอก็กินเข้าไปแล้ว
ก็กลืนไปแล้ว
ใช่ไหมเออคือกินเก่งมาก ส่วนถ้าแบบทางด้านดราม่า ก็คงไม่พ้นบีบิว ใช่ไหมลูก
หนูไม่ได้ดราม่า
หืม
หนูแสบแผลร้อนใน
คือแบบเราต้องทิ้งเรื่องแบบเรื่องความรักเรื่องอะไรเรื่องชีวิตของเราเอาไว้ทีหลังโอเค ก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับกับเกมทดสอบความอึดถึกทนนะครับของสาวๆทั้งสี่ จากจาก SPIZE SCHOOL โหพูดไม่เป็นคำพูดนะ ไม่คาย ไม่คาย ไม่คาย
ใครไม่ได้
ใครมาบอกให้คายไม่คาย ไม่กลืนกลืนก็ตายเลย
อันนี้เขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เออจริงนะอ่ะพอละทุกคนพอเลย จบไปแล้วครับเกมของเราวันนี้ครับทุกคนก็บอกเลยว่าเอาจริงๆก็ผ่านบททดสอบทุกคนนะครับ แต่ว่าคนที่เก่งที่สุดก็คือคนนี้แหละครับ น้องกระแตของเรานั่นเองนะครับ โอ้โหโอ้โห เกลือติดคอ ก็นะครับ ถ้าใครนะครับชอบรายการแนวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาติดตามนะครับสาวๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะครับทุกวันพุธสี่ทุ่มตรงนะครับทางช่อง True Music เอช ดี True Vision สามสี่หก และอย่าลืมไป Follow นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ SPIZE Avenue นี่ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับเอาละครับยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย โหแม่งกลืนเกลือเข้าไปจริงๆว่ะเนี่ย เออ